ต้องไปดูอัตตะตนุด้วย ต้องไปดูอัตตะแล้วก็ดูที่ตนุด้วยดูที่ฐาน ดูที่ ทาสาฐาน14บริวารเก่งกว่าเจ้าชะตาไหม ก็ต้องดูเจ้าชะตาด้วยเจ้าชะตาอะไร ทาสาฐาน14ทาสา ถ้าทาสามันเป็นฐาน14เขาถามว่า ไอ้บริวารเนี่ยจะเก่งกว่าเจ้าชะตาไหม ไม่เกี่ยวต้องไปดูเจ้าชะตาด้วยเจ้าชะตาอะไร ต้องไปดูอัตตะตนุด้วย ต้องไปดูอัตตะแล้วก็ดูที่ตนุด้วยดูที่ฐาน ดูที่หลักแรกด้วย หลักแรกฐานอะไร ดูด้วยดูประกอบกัน เข้าใจไหมครับ ดูด้วย แต่กำลัง14จักรพรรดิถือว่าสูงมาก สูงมากและสูงคือกำลังสูงสุดว่าง่ายมันเป็นกำลังสูงสุดแล้วนะ ของกำลังทั้งหมดกำลังเทวดาที่สูงสุดแล้ว ฝ่ายบู๊นะฝ่ายปราบปรามฝ่ายลุย แต่ถ้ากำลังสูงอย่างอื่นเช่นในพวก19อย่างเงี้ยกำลังมันเกี่ยวกับพฤหัสบดีนี่เป็นกำลังสูงทางวิชาการ วิชาความรู้พวกนี้ได้รับพวกนี้เป็นด็อกเตอร์ทั้งนั้นเลยแต่ละคน10 19หรือเป็นแพทย์เป็นหมอผมดู19เนี่ยเป็นหมอเยอะนักเรียนเมื่อวานวันก่อนก็ดู19เนี่ยเป็นหมอเยอะเลยพวกนี้เป็นด็อกเตอร์ทั้งนั้น มันดีคนละทางเข้าใจไหมดีคนละทางมันสูงคนละแบบนักเรียน สูงคนละแบบ คนที่มี14ดวงชะตาจำไว้อีกประเด็นหนึ่ง คนที่มี14ในดวงชะตาเนี่ยจะเป็นคนที่ ได้รับการแต่งตั้ง ดูนะ กำลังจักรพรรดิ14ดวงชะตาคือแต่งตั้ง การได้รับการแต่งตั้งคือการแต่งตั้งตัวเองนักเรียน แต่งตั้งตัวเอง ได้รับเกียรติ ได้รับเกียรติ เห็นไหม เขาแต่งตั้งตัวเอง คือง่ายมันคือกำลังของการสถาปนาตัวเองนักเรียน สถาปนาตัวเอง นี่คือกำลังของจักรพรรดิ พวกนี้ จะสถาปนาตัวเอง ทำเอง แต่งตั้งเอง แต่งตั้งเองสมมุติว่าผมชอบจักรยาน สมมติว่าผมชอบจักรยานผมก็ทำชมรมจักรยานมาแล้วก็แต่งตั้งตัวเองเป็นหัวหน้าปั่นจักรยาน เข้าใจไหม สมมุติว่าผมอยากได้รางวัลนี้ ผมก็หาวิธีการปั้นตัวเองขึ้นมานี่คือการแต่งตั้งตัวเองกำลังจักรพรรดิเป็นอย่างนี้